คิดถึงพลายคำน้อยกันอยู่ใช่ไหมครับ คำน้อยมาทักทายแล้วครับ วันนี้สถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าห้วยทราย อัปเดตพลายคำน้อยแทนความคิดถึงให้ดูแล้วนะครับ พลายคำน้อยเล่นน้ำอย่างคึกคัก ส่งเสียงร้องอย่างสนุกสนาน แล้วเขาก็สนุกมากๆครับ เราเนี่ยไม่ได้เห็นพลายคำน้อยมานานมากๆแล้วนะครับ เขาเนี่ยโตขึ้นเยอะเลยนะครับ พบเห็นสัตว์ป่าพลัดหลงหรือถูกซื้อขาย แจ้งเจ้าหน้าที่ได้ที่หมายเลข 1362 ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ และอย่าลืมกดซับติดตามคลิปใหม่ด้วยครับ ขอบคุณครับ